17R อันนี้ฝึกอีกไหม ฝึกเหมือนกัน 17R โอเค โอ้คล้ายๆของจริงคล้ายๆของจริง เข้ามุมครับ จะได้ไม่โผล่หัวออกไปให้โดนยิงนี่เข้ามุมแบบนี้ Bang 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 คือ accuracy ครับ แม่นยำสูงมากจะเป็นเหมือนปืน hunting rifle พวกนี้นะครับ sniper ได้เลย แม่นยำ เก็บไว้ พักออกมา Have a look closely. Look at the bolt. How neat and nice. See this lock? เป็นจอห์นวิกได้นะครับ พกพามา มาปัก bang go boom สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเอกรินทร์บำรุงกิจ วันนี้เราก็มาอยู่ที่งานSecurity and Defense 2023 นะครับ ที่เมืองทองธานีจัดขึ้นที่ฮ9ถึง12 นะฮะ วันที่6ถึง9วันนี้เป็นวันสุดท้าย ภายในงานก่อนที่จะเข้ามาก็ต้องผ่าน Security Check ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันก็จะมีทหารมีกลุ่มคนที่เป็น Defense Force นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนยุทโธปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับทหาร เยี่ยมเลยครับ แล้วเข้าไปดูในกันเลยครับ เราอยู่ที่บูธปืนโค้นะครับปืนโค้ CZ ซึ่งอยู่ในบูธเดียวกัน เพราะว่า CZ เนี่ยเขาได้ซื้อบริษัทโค้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยจะเห็นว่าทำไมโค้กับ CZ เนี่ยเขามาอยู่ที่บูธเดียวกัน มาดูเลยครับ มีอะไรบ้าง เริ่มจากที่ใหญ่ก่อนเลยครับโค้ Anaconda 6 นิ้ว.44 Magnum โอ้โห เต็มไม้เต็มมือมากนะครับ ถัดมาเป็น Colt Python นะครับ ตัวนี้ Python 6 นิ้ว 357.44 ลองดูครับ ก็มิติพอๆกันนะครับ แต่ว่าที่มันจะออกมาคนละไซส์กัน เพราะว่าเป็น 44 Magnum and 357 Colt King Cobra ตัวนี้เป็น.357 เหมือนกัน อันนี้ก็จะ
The company combined?
พกพาได้ หน่อย
What's that?
เล็กหน่อย Yeah, you got Colt M7. Wow.
That's actually an M4.
Yeah, you got Colt M7.
That's an infantry assault rifle. This is a heat sink for sustained fire.
Yep. Okay.
So you could fire lots of rounds through that.
Right, non-stop.
Nonstop, exactly. So that would typically come with a 50-round drum magazine, something like that.
Which one would be the most popular in M4?
Most popular M4 would just be a standard configuration like these.
Yep.
This actually has been our leading seller
Yep.
because of the versatility of the Picatinny rails,
Yep. That's right. Yeah.
where you can put a lot. Now every Assault rifle now, they want to put some type of optics on it.
That's right.
So this kind of limits it a little bit.
Yes, that comes with it.
So this is, they're actually
It's a bit dated
they're identical except for the rail.
for the rail. Okay.
So we do a lot of these rails.
Yep. อันนี้ก็เป็น product ใหม่ที่สุดของทางโค้ชนะครับเขาแจ้งว่าอันนี้เป็นตัว M5 ความพิเศษเลยคือตัว barrel นะครับ เป็น free float หมดเลย คือไม่ touching กับตัว rail กับอะไรเลยนะครับแค่มีแค่จุดนี้กับแค่จุดนี้ที่จะติดกับ frame นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็น free float เนี่ยข้อดีก็คือ accuracy ครับแม่นยำสูงมากจะเป็นเหมือนปืน hunting rifle พวกนี้นะครับ sniper ได้เลย แม่นยำ เดี๋ยวถัดมาดูบูธของ CZ กันบ้างนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นปืน pistol นะฮะ ปืน handgun มีหมดเลย เริ่มแต่ P10M P10S P10C P10C นี่คือ most famous ที่สุดแล้วนะครับ พอใส่แม็กเข้าไปก็น่าจะพอดีกับมือผมแล้วก็ compact size นะครับ P10F นะครับ full size มาพร้อมกับท่อน้ำมันเครื่อง
We'll be right back after this commercial break.
เก็บเสียงนะครับ พอเทียบกันแล้วตัว compact กับตัว full size ต้องบอกว่าตัว full size ถนัดมือมากกว่าเยอะเลย Shadow 2 OR Double Action นุ่มมาก นุ่มมาก ๆ ไม่อยากจะเอาไปเทียบกับ Beretta แต่ว่าคนละเรื่องกันเลย Shadow 2 Orange ครับ TS2 Orange แต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับ Tactical Sniper Rifle ตัวนี้ Chamber in 308 เป็น bolt action Have a look closely. Look at the bolt. How neat and nice. See this lock? Really nice, really nice. Wow, very nice. Three เป็นจอห์นวิกได้นะครับ พกพามาสบัด bang go boom สาย tactical โอเค Sniper Rifle 50 cal ยิงลูกใหญ่ ยิงลูก.50นะครับ ใหญ่ที่สุดแล้ว Heavy Machine Gun อ๋ออันนี้แจ๋ว
สวัสดีครับผมเป็นแบบอันนี้โดนครับผม
สวัสดีครับ เป็น anti drone โอเคครับ
ใช่
หมายความว่าเป็นปล่อยแสงปล่อยคลื่น
จะเป็น ถูกต้องครับ อันนี้จะเป็นส่วน defeat ส่วนต่อต้านความจริงในระบบเนี่ยมันจะมีระบบค้นหาก่อน
ครับ ครับ
ค้นหาสั่งการแล้วต่อต้าน
ค้นหาเจอปุ๊บ
เจอปุ๊บแล้วก็ส่งมาส่วนสั่งการ
สั่งการ ครับ
ว่าจะทำการปล่อยผ่านไหมเฝ้าระวังหรือต่อต้าน
ครับ ต่อต้าน แล้วถ้าเราต้องการต่อต้าน
ถ้า ต่อต้านปุ๊บก็ค่อยเข้ามาที่ตัวชุด jammer ตัวนี้ อันนี้จะเป็นปืน jammer
Jammer นั่นคือ keyword jammer โอเค
ครับเป็น jammer ใช่ครับ
ครับครับ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นส่วนพกพา ก็จะมี2ส่วน มีส่วนค้นหาแบบพกพาทางด้านนู้น
ครับ
แล้วก็ต่อต้านแบบพกพาทางด้านนี้
ทางด้านนี้
ครับ แต่ชุดนี้จะเป็นชุดฝึก
ครับ
จะฝึกเจ้าหน้าที่ในการใช้งานตัว jammer ครับว่าจะมีความชำนาญในการใช้งาน
ครับ งั้นขออนุญาตสอบถามนอกเรื่องหน่อยครับ
ได้ยินดีครับ
ถ้าเราไปเจอเพื่อนบ้านเรากำลังบังคับโดรนมาอยู่ เราสามารถที่จะยิงเจ้า jammer ตัวนี้ใส่โดรนเพื่อนบ้านเราได้ไหมครับได้เหมือนกัน
ได้ครับ ยิงได้ครับ
สบายเลยเป็นเรื่องเล็กเลย
ซึ่งก็ไม่แนะนำดีกว่า เดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องการศึกเกิดขึ้น
แต่อันนี้คงจริงๆแล้วต้องเป็น military use ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ jammer เนี่ยมันเข้าข่ายยุทธภัณฑ์
ยุทธภัณฑ์ครับครับ
ครับ ก็ผู้ที่จะใช้งานได้ต้องมีใบอนุญาตจากทางกลาโหมเขาก็ที่ขายไปก็จะมีในไทยจะมีใช้อยู่แล้วทั้งกองทัพบกนะครับ
เท่านั้นโอเค ครับ
แล้วก็กรมตำรวจ
ครับ
ครับกองทัพบกก็จะเป็นชุดfixed size ชุดใหญ่เลยตั้งแต่ปีเมื่องานพระราชพิธี
โอเค ครับ
ครับแล้วก็ของกรมตำรวจนี่ก็ส่งมอบไปหลายชุดแล้วทั้งคอมมานโดก็มีใช้ทางหน่วย
อ๋อ
EOD หน่วยต่อต้านวัตถุระเบิดนะครับ
ครับ EOD โอเคครับครับ
แล้วก็ทางตำรวจน้ำก็มีใช้ตัวนี้ก็มีใช้ในประเทศเยอะแล้ว
ครับ โอเค
แต่หลักที่นี่ทางบริษัทเนี่ยใช้ไทยเป็นฐานการผลิต
ครับ
ด้วยเรื่องทางบริษัทเล็งเห็นว่าศักยภาพของคนไทยเรามีความสามารถในการออกแบบอย่างรถตู้ที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับตัดต่อในประเทศไทย
ครับ โอ้อันนี้คือเป็น head unit ที่ไว้ control
ใช่ ตัวนี้จะเป็นรถปฏิบัติการเคลื่อนที่นะครับทางด้านบนนะครับค้นหาเสร็จปุ๊บมีทั้งค้นหาแบบเรดาร์แล้วก็ค้นหาแบบคลื่นวิทยุด้านบนสุดตัวนู้นซึ่ง
สั่งการทุกอย่างเลย ครับ
jammer เนี่ยครอบคลุมทุกแบรนด์เลย
แล้วจริงๆแล้วเขาได้ใช้งานไหมครับ
มีใช้งานอยู่ตลอดเลยครับ ในกรณีที่ไปปกป้องดูแลพื้นที่ VVIP ปีที่แล้วก็งาน
จะ
APEC ระบบก็ไปติดตั้งอยู่ที่นั่น
อ่าครับครับ ครับ
ถ้าเป็นเคสที่ย่อยลงมาอย่างรัฐมนตรีบางท่านไปในบางพื้นที่เขาก็เอารถเข้าไปจอดแล้วก็ทำการ
ครับ โอเค
ปกป้องพื้นที่เพราะว่าตัวระบบเนี่ยสามารถค้นหาโดรนด้วยเรดาร์เนี่ยประมาณ5กิโลและสามารถต่อต้านด้วย
ครับ
jammer ก็ 5-8 กิโลเพราะนั้นถ้าเจอปุ๊บสามารถผลักดันได้เลย
ครับ สั่งการได้เลย
ใช่ครับผม
โรงงานอยู่ที่ไหนครับ
รักษาบางปูเนี่ยแหละครับ
บางปูโอเค
ครับติดทะเลเลยครับ
ติดทะเลครับครับ
ครับเป็นทั้งโรงงานแล้วก็ training center แล้วก็ support center อยู่ในประเทศไทย
อ๋อที่นี่ที่เดียวเลยครับ
ใช่ครับครับผมขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ What is this? Wow, what is that? อา เข้ามุมครับจะได้ไม่โผล่หัวออกไปให้โดนยิงนี่เข้ามุมแบบนี้ Bang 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 แปลกดี โอ้เคลียร์ดีมากเลย We have look come here.
This is from the training of Ukraine Special Forces with our machine gun.
Awesome.
Yes. I will show you the video from the 2 days ago. Right now, our guys are in Ukraine
In the Ukraine อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในยูเครนที่เขา
doing training.
training กันในยูเครนเลยนะครับ
Right now, 2 days ago.
2 วันที่แล้ว เป็นการ training นะครับไม่ใช่การรบเป็นการ training เพื่อการไปรบ Training for war, of course.
Of course, yeah, training to fight Russians.
Yep.
And in this company, I'm a main armor
Yeah.
senior. Yeah. So that,
I feel sad for what happened between
yeah, yes,
you and Russian. Yep. Yeah.
it's also sad to visit it. Yeah. You see young guys.
Are you from Ukraine or no?
No. I'm from Czech Republic, from Prague.
Oh, sorry. Okay.
Yeah.
Okay.
There's no problem.
Yeah. Yep.
You see the young boys, take off their shirt and the scars and their.
And the news doesn't tell you much, but I actually jump on YouTube. It's actually you can see, without censor, without blur thing, like the whole thing.
You can't. Yeah. It's
It's horrible.
there's a A huge wall in the center of Kiev, where are the pictures, the soldiers who fell, and when we walk past by the, you see the mothers, sisters.
Because your border and their border is close to each other, right?
Yeah, it's like 1,000 kilometers, yeah, from Prague to Kiev.
Oh, I see.
But it's not that far.
1,000 K is not that far.
There's just one country between us and them. Yeah.
One rocket can reach 1,000 Ks easily. I hope it ends soon. Okay, stay safe, brother.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Thanks, thanks.
Of course, of course.
หมาหุ่นยนต์ครับสามารถเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องให้น้ำกระโดดได้สั่งได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ ดีกว่าหมาจริงอีกด้วย ไม่เห่าไม่มีเสียงครับ ที่สำคัญคือไม่ฉี่และไม่อึเรี่ยราดดีมากครับ ตัวนี้เป็น 762 Crips Crips เลย Crips เลย ปืนตุรกีครับกำลังจะเข้ามาประจำกองทัพในไทยอาจจะเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่หน้าบูธของ Glock เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเขามีอะไรใหม่ๆมานำเสนอเราบ้าง Glock มีอะไรมาเสนอ
Glock มีอะไรมาเสนออันนี้คืออัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใหม่ตัวไหนใหม่สุด ตอนนี้อัดอยู่เลยครับ
โอ้ ดีนะ Glock ตัวใหม่เป็น Glock 47 อันนี้ถ้าเห็นภายนอกเนาะมันจะคล้ายๆ Glock 17
คล้ายๆ 17 เฟรมจะคล้ายๆ 17 ใช่ไหมครับ
คล้าย 17 เฟรมคล้ายๆ 17 แล้วก็ความยาวลำกล้องก็คือ 17 แต่เราลองดึงสไลด์ดูนะครับ
17
มันจะวิ่งสั้น
สั้น ครับ
นะครับ recoil spring เนี่ยมันก็จะใช้ของ 19 ขนาดเท่ากัน ฉะนั้น
อ๋อ เป็น recoil ของ 19
ใช่ครับ recoil 19 เพราะฉะนั้นลำกล้องที่ยาวขึ้นเป็น marksman barrel ก็คือความแม่นยำสูงขึ้นนะครับจากเดิมประมาณ
ครับ ครับ
30%แล้วก็ตัว recoil spring ที่มันสั้นขึ้นเนี่ยทำให้อัตราการยิงต่อเนื่องสูงขึ้น
สูงขึ้นครับ
สูงขึ้นควบคุมปืนได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นปืนที่เป็น
ได้ง่ายขึ้น
standard size นะครับ
ครับ
เพราะว่า Glock เน้นเป็นปืนเป็น duty pistol
ครับ
อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็Secret Service ใช้งานนะครับ
อันนี้ออกจำหน่ายยังครับ
ปัจจุบันมาจำหน่ายให้ทั้งภาครัฐ และก็ภาคประชาชน
ประชาชนโอเค
นะปีหน้าน่าจะขายเยอะ
เทียบ
มิติ
มิติ
ใกล้เคียง ส่วนต่างก็ดูคางเห็นไหม
ครับ
คางมันจะสั้นกว่า เพราะว่า recoil spring มันสั้นกว่าให้เราดูภายนอกก็ยังพอเห็นบ้าง
โอเค ฮะ แต่ก็ยังติดไฟฉายติดอะไรได้ปกติ
มีติดไฟฉายได้ติดเลเซอร์ได้เนาะ
นะครับ ได้ปกติ ตัวเฟรมความสูงก็
อุปกรณ์ต่างๆได้อยู่
เท่ากับ 17 เลย
มิติ
เป็นเฟรม 17 ถูกไหมฮะ
เป็นเฟรม
จะบอกว่า
45 ถ้าถามว่าเป็นเฟรม
เป็นเฟรม 45
17ไหมต้องตอบว่าไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เป็นเฟรมล่างนี่คือ4มิติเป็น 45 ครับ
น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งของ 17 แล้วมันสั้น พอสั้นปุ๊บ recoil มันก็จะน้อย muzzle flip มันก็จะน้อย control ง่าย follow up shot ก็จะ
ตรง
ง่ายขึ้น
เป็นทางเลือกเนาะ
เป็นทางเลือก
คนที่
ราคาจะต่างกับ 17 เยอะไหมครับพี่
คิดว่าไม่ต่าง
ไม่ต่าง โอ้ น่าสนใจเลยทีเดียว
ไม่น่าต่าง
ครับ
นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราเห็นน่ะเป็น optic ready แล้วทาง
ใช่ใช่เป็น MOS ครับครับ
พร้อมที่จะติดตั้ง
เป็น MOS แล้ว
เครื่องช่วยเล็ง
ใช่
ชนิด Red Dot ชนิด Holo Sight อะไรก็
ได้ครับ
เวลาเราซื้อในชุดเนี่ยมี
ครับ
plate ที่เป็น
มาให้เลยครับ
มาให้ สี่ plate
ซึ่งถ้า Glock 47 ตัวที่เป็นไม่ใช่ MOS จะมีออกมาด้วยไหมฮะ
มีออกมาแล้ว
มีออกอ๋อก็จะเหมือนกับ 17 นั่นแหละที่จะเป็นอยู่ที่คุณจะเลือกซื้อจะเป็น MOS หรือไม่ MOS หรือไม่ MOS ก็แล้วแต่
ทางเลือกเนาะ
แล้วแต่ครับครับ แต่สำหรับผมซื้อ MOS ไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ปาดสไลด์ให้มันวุ่นวายนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ T Gen 5 ไม่เคยเห็นเหมือนกัน สีฟ้า สวยงาม ลูกก็ปืนของเล่น
อันนี้จะเป็นปืนฝึก
ปืนออกตัด เป็นกระสุนสีเอาใหม่นะครับ มันคือปืนไว้ฝึกนะครับ เป็นใช้ยิงกระสุนสี
ใช่ค่ะ
Glock 17 T T นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็น training ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ โอเค 17R อันนี้ฝึกอีกไหม
เหมือนกันฝึกเหมือนกัน
ฝึกเหมือนกัน 17R โอเคโอ้คล้ายๆของจริงคล้ายๆของจริง 17 Gen 5 Cut away โอเค ก็ให้ดูเห็นข้างในว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับ เออนานๆทีจะได้เห็นข้างในมันเนาะโดยที่ไม่รื้อมัน โรงงานผลิตอาวุธในความควบคุมของกระทรวงกลาโหม นี่ดูข้างหน้ากันก่อนครับ มีอะไรบ้าง ถูกใจใครหลาย ๆ คนไหม engrave ไปเลย ปืนยี่ห้อคอมมานโดครับนี่มีราคาด้วย พี่โทษนะครับ
ครับ
ราคานี่คือราคาสวัสดิการ
ใช่ครับ
เป็นราคาสวัสดิการอย่าไม่เข้าใจผิดนะครับ ประชาชนก็อีกราคา ประชาชนครอบครองได้ไหมครับ ยี่ห้อนี้
ประชาชนครอบครองได้แต่ว่าราคาจะไม่ใช่ราคานี้
โอเค ไม่ใช่ราคานี้นะครับ
ข้าราชการ
เป็นข้าราชการเท่านั้นนะครับ
อันนี้เป็นลูกซอง 8.6 คอมมานโดครับ
8.6 คอมมานโดครับ
ใช่ราคา 16,000 บาท น่าโดนไหมครับ
สุดๆ สุดๆ ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะเรียกว่าไงนะครับ ถ้าคุณเป็นมีสวัสดิการนะครับจัดไปครับ
ครับ
จัดไปก่อนค่อยว่ากันเอาไปทำอะไร
ใช่ครับ ยิงปลายิงนก
ก็ว่ากันไป
ใช่ก็ที่ขายควบคู่กันก็จะเป็น Glock คอมมานโดตัวนี้แต่ว่าปืนจะอยู่ข้างหน้า
Glock คอมมานโดโอเค เราไปดู Glock คอมมานโดกันว่าเป็นยังไง เมื่อสักครู่นี้เราไปหยิบจับ Glock ของบูธ Glock มา
อ๋อ แต่เขาจะไม่มี Glock คอมมานโดเพราะว่าอันนี้เราสั่งมาเฉพาะแบรนด์ของเราโดยเฉพาะ
สั่งถือว่าสั่ง
สั่งจากโรงงาน Glock
สั่งจากโรงงาน Glock ให้ทำให้กับคอมมานโดโดยเฉพาะซึ่งถ้าเทียบกันตัวนี้จะเป็น
ใช่
Glock 19
19 Gen 3
ซึ่งจะพูดไปแล้วมันก็คือ Glock ผลิตนั่นเอง
ไม่ออสเตรียเหรอครับ เป็นคนผลิตให้ แต่จะมีของเราเจ้าเดียว
ครับ
ที่เป็น Glock คอมมานโด
Glock คอมมานโดสุดยอดจริง เพิ่งรู้ความรู้ใหม่ๆดีครับ งานนี้อยากให้ทุกคนมางานนี้กัน 12 gauge นะครับ เดี่ยวหักลำ ประเด็นคือไม่รู้ว่ามันหักยังไง หักไม่เป็น ตัวนี้เป็นชุดประกอบ เอา Glock ใส่เข้าไปกลายมาเป็นลักษณะแบบนี้ทันทีนะครับแล้วก็ charging handle อยู่ข้างๆ จากที่ถือแบบธรรมดาก็เข้าประทับได้เลย นี่เก็บไว้ชักออกมา เราจะผ่านเดอย่าโดยที่ไม่แวะเดย่าไม่ได้ครับ ต้องแวะมาดูกันก่อนครับ But usually, Derya in Thailand, famous in shotgun, right?
Yeah, that's correct.
12 gauge. But then I see 9 mil and even a 22 LR. Are they selling in here already or on haven't been
In
in Thailand yet?
Thailand, not yet.
Not yet, but you will.
But we will, yeah,
Okay, when?
as soon as possible.
As soon as possible. We can't wait. We can't wait.
That's completely aluminum
Yep.
version,
Yeah.
and that's the completely polymer version.
Polymer and aluminum.
Even the magazine also, that one is the aluminum, and that one is also the polymer.
Yep. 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 Yep.
And it comes with two 10 round magazine,
Okay.
and we have 15 and 25 round magazine also.
Yep.
And it's very fun to shoot.
Semi-auto, right?
Semi-auto.
Okay. Same as the 9 mil. There'll be will be semi-auto as well, I guess.
Yeah. Yeah, sure.
Okay.
And it uses Glock magazine.
Oh, use a Glock magazine.
Sure.
Okay. Wow. All right.
And the trigger group also compatible with the AR9.
They are, yep,
Yeah.
AR9. Okay.
Also the buffer tube is commercial,
Okay. Yep.
so you can change it.
But if it's gonna be selling in here, I think the barrel might be the issue here due to the laws regulation in here.
What would be the length?
I think it's like, short, very, very short.
So we have 10-inch version
Yep.
and 6-inch version.
That would be the case. Yeah. 9 มม นะครับที่เป็นsemi auto ของเดย่าเอาเข้ามาขายเรียบร้อยแล้วนะครับเดย่านะครับ 9 มม อันนี้น่าจะเป็น base เดียวกับเจ้าBeretta 92 นะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเดย่ามิลิก ว้าว nice แต่เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่เป็น 9 มม ตัวนี้กัน มาเลยครับ มาเลยครับ ตัวนี้เป็น 9 มม short barrel นะฮะ Nice. Oh wow.
So that's
Okay. Thank you.
back for you.
Thank you.
You are welcome.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Woohoo. Derya ตัวนี้ครับ มันคือกล่องเครื่องมืออะไรสักอย่าง ที่เขาเรียกว่า BWC 320 สวัสดีครับ
อย่างนี้ครับ
รบกวนหน่อยครับ เอาออกได้เก็บไม่ได้ครับ
การเก็บอย่างนี้ครับ แล้วมี magazine มันจะปลดแม็กออกมาระยะที่สอง
ครับ
มันจะมาประมาณหนึ่งและตัวนี้เป็นล็อกของ magazine นะครับ
ครับ เป็นล็อก โอเค
ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นการเก็บพับตรงนี้ตุ่มตรงนี้
อ๋อ โอเค ข้างใต้
ใช่ครับ ปึ๊บแล้วก็อันท้ายดึงด้านหลังนะครับ
ครับ ครับ โอเค อันนี้มีขายจริงๆไหมครับ
มีแผนจะนำเข้าครับ
มีแผนจะนำเข้าเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ดูไปก่อน
ครับเพราะว่ามีร้านมาดิวแล้ว
มีร้านมาดิว มันคือที่ไหนของอะไรยี่ห้ออะไรครับ
ตัวแต่งของปืนซิก320
อ๋อ มันเลยถึงได้ชื่อว่า BWC 320 นั่นเองปึ๊บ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  พร้อมใช้งาน ไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
ถือไปนี่นึกว่า power bank
นึกว่า power bank นะนึกว่า power bank เครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ เข้าประชุมก็ได้ไม่มีใครรู้เลย ขอบคุณครับ เราเอาสุดท้ายเลยคือ Sig Sauer แต่ก่อนที่เราจะไป SIG ครับ ผมผ่านสมิธเพราะฉะนั้นเราจะแวะที่สมิธกันก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ตอนต้นเราไปบูธของโค้ปลดโม่เขาดึงออกข้างหลังใช่ไหมครับ แต่ของสมิธดันออกข้างหน้า โมเดล 29 357 สมิธตัวไหนใหม่สุดครับ
ตัวใหม่ล่าสุดจะ
ใหม่ล่าสุด
Metal Competitor
ขออนุญาตชมหน่อยครับ M&P 2.0 Competitor โอ้ grip ค่อนข้างที่จะ grip จริง ๆ เลยครับ แข็งเจ็บ แอบได้ยินราคาคร่าวๆว่า 105,000นะครับ M&P 15 จะคล้ายๆกับตัวที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่เลยมาใหม่อีกตัวหนึ่งครับ เขาเรียกว่า M&P 22 Magnum บรรจุ 30 นัด นี่โอเคอ่ะ โอเคเลยอ่ะ ช็อปสุดท้ายกับ Sig Sauer เดี๋ยวมาดูไรเฟิล2ตัวที่เป็นที่นิยมกัน ตัวแรกเป็นM400 รุ่นยอดนิยม Action Six Cross นะครับ ก็ลื่นดีไกก็นิ่ง แจ๋วเลย แล้วก็เป็นFollow Buttstock นะครับ Six Cross ผมชอบองศามันเนี่ยผมชอบองศาโบว์ที่มันแบบ มันพอดีมือมากเลยอะตัวไหนที่มาใหม่สุด
AXG Legion ครับ
AXG Legion ใช่ไหม ตัวนี้แตกต่างกับ X5 ยังไงครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับ ตัว X5 มันเขา 5 นิ้วครับตัวนี้ 3.9 นิ้ว
อ่ะนุ่มเวอร์ มี comp มาให้เรียบร้อย AXG ตัวนี้เอาเข้ามาขายยังครับ
ยังครับ ยังไม่มีเข้ามาครับ
คาดว่าจะเข้ามาไหมครับ
คาดว่ามีแน่นอนครับเดี๋ยวต้องมีเข้ามาแน่นอนครับ
เมื่อไหร่
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ อุบไว้ก่อนครับ ยังไม่บอก ก็เรามีเวลาจำกัดนะครับ ก็ให้มาชิมริมรสคร่าวๆของงาน Security and Defense 2023 ครับ ผมเอกลินบำรุงกิจวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ